โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ผมวันนี้ก็ก็ผมดิวเจ็ดสามแปด ทีวีไม่เคยวันนี้เราจะมาดูคลิปที่เรา ตั้งแต่คลิปแรก จนมาถึง สามสิบเอ็ด ซับนี้นะครับ เราไปดู นี่ก็ จะจะใช้แค่คลิปประมาณเริ่มแรกๆแล้วกัน นะ ก็ร้อยกว่าคลิปอ่ะ เออ เอาประมาณ ถึง อันนี้แล้วกันเนี่ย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 คลิปสามนาทีเนี่ย เออ ไปดูเลย นี่ก็คือคลิปแรก ของเรา เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย อะไรวะเนี่ย ช่างเถอะไอ้ตรงนั้นไม่เกี่ยว เออ เป็นไง โอเคนะ อะไรต้องตัด ด้วย อันนี้ ผมเล่นนะ อันนี้ผมเล่นล้อเล่น เล่น เดี๋ยวเราดู <laughs> ในหีมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ โอเค เราไม่ได้เล่นไอเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสามยังไม่ออกนะตอนนั้น แต่คือผมก็ได้นะ ห้าห้าร้อยอยู่ โอเคมาแล้วคลิปที่สองอ่ะเอาชีวิตรอด เออ คลิปสองก็จะเป็นเอาชีวิตรอด นี่นะ ไม่ใช่ ยังไม่ อันนี้ก็แต่งเองแต่มันหาย ตอนนี้ก็เป็น มันก็เป็นคลิปแรกๆกันแหละเนาะ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก คลิปแรกๆอ่ะ เอ่อ ไอคลิปนี้ตุ๊ดเกิน ไม่ต้องดู เอ่อ เลิก ไอคลิปพวกนี้ก็ดีนะ ถามว่าดีไหมมันก็ดี ดีดีอ่ะ มันไม่มีใครกวนเนี่ย โอเค มันก็ยังจะมีคนมาเลย อันนี้คือ เปิดลัคกี้บ็อกเนาะ อันนี้ก็เข้าหนึ่งจุดสิบสามแล้วมั้ง เออ เข้าหนึ่งจุดสิบสามแล้ว อือฮึ เป็นไง กดไลค์หนึ่ง ดีไลค์หนึ่ง คนดูยี่สิบเอ็ดคน ไม่มีคนให้อะไรผมเลย โอ้ย โอ้ เร็ว อันนี้ก็ลงทำเองมาเลย คลิปเปอร์ก็เดินทำเอง โอ้โห เออ อันนี้ไม่ต้องดู อันนี้ อันนี้ตัดไป อืม นี่คือความตั้งใจของผมนะ นี่คือความตั้งใจ เราไปดูที่ช่องผม D W โอ้โห D W จุดสามแปด C H A A N E L อึ๊บ โอเค มา กี่ซับครับ นั่นไม่ใช่ สามสิบเอ็ดซับ วิดีโอกี่วิดีโอกี่รายการครับ ก็มันก็แค่นี้แหละ
อ้าวหัวควายเอาปักนะ
ไม่มีอะไรมาก โอเคนะ วันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
เอาน้ำมานี่ไง
แล้วก่อน
เนาะ ไปขอนะ
ไม่ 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 โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก็ปักไอ้นี่มันก็ล้ามมาถึงนี่ได้อะ
ไม่มีแบต แบบนี้
แบบใส่ก็เห็น
โอ้โหแป๊บนึงปิดวิดีโอก่อน โอเค ขอจบวิดีโอแค่